ไปดูแต้มที่สี่ของไอ้ไวรัสครับ จะห่วงต้นนี้ ได้ใส่ตรง กลาง ป่าข้าวโพดนะครับ เสียงเล็ก เสียงเท่าไอ้ไวรัสครับ ตัวนี้คู่เก่ง ขัดหนุนดีตัวนี้ ตัวนี้เป็นนกตาม ที่ทีมงาน ลูกพี่สมชี้เป้าให้ครับ ตัวนี้เก็บได้ละ ขังลืมครับตัวนี้ ไปดูหน้ากัน แต้มที่สี่ของไอ้ ไวรัสครับ วันนี้ พอแล้วครับคงจะเดินทางกลับบ้านละ ครับ ผาดไม่สูงผาดต่ำ โอ้คนกระจาย ซาว สี่ท่อน ซาวสี่ท่อนครับ เดี๋ยวมาดู หน้าเฉลยกันครับ นกแดงครับนกตัวนี้ สีหยอกแดงๆ โอเคครับ ตัวนี้น่าจะขังลืม แต้มที่สาม ของไอ้เสียงใหญ่ เพนียดของ ช่างพุทธ เพนียดบะมีศก ที่แล้วครับ กลาง ตัวนี้ มีขัดมีหนุน พอครบเซตครับ ไปตรงเที่ยงหน้านี่แหละ เดี๋ยวมาดูหน้าเฉลยกันครับ ครับ เสียงใหญ่ โอเคครับ แต้มที่หก ไปดูเฉลยตัวที่ 8ครับ เป็นตัวที่สี่ของ ไอ้เสียงใหญ่ เนี่ยบอมีโซอีก ชักพุทธครับ นี่เสียงใหญ่ที่ อารมณ์จัดจาน บินมาจากโน่นครับเอาไอ้เขียวไพลินไปใส่ไอ้ไวรัสไปใส่ ไม่ลำยอมเหยียบ ตีตะไลมานี่เลย ปึ๊บมาลงมานี่เลย เดี๋ยวมาดูหน้ากันครับ สวยครับตัวนี้ ยางรอเลยครับ ขาแดงเจ็ดเลย ตัวที่8ครับ เฉลยตัวที่8ของไอ้ ใหญ่ ดิดครับนกต่อ โอเคครับ